よろしくお願いします。เอาล่ะ
คำถามแรกเลย
คำถามแรกเลยดีไหมครับเนาะงั้น
ความรู้สึกที่ได้มาสิบปี
อ่ะ 今回、えーと、JAPAN EXPO THAILAND あのじゅっしゅうねん、えーと、迎えたということで、えーと、そのお気持ち、まあ、感想を教えていただけますでしょうか。
はい。改めまして、えー、JAPAN EXPO じゅっしゅうねんおめでとうございます。えー、本当にこのような素晴らしい、あー、まあ、会がですね、えー、こうじゅうねんも続いて、このように開催してくださることっていうのは、えーまあ、日本人としても、あの、タイの皆さんと深いつながりが持てる場だと思うので、あの、非常に嬉しくありがたいなという気持ちです。
ก็อันก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับครบรอบ สิบ ปี Japan Expo Thailand นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นงานที่สุบาราชิคือดีมากเลยนะครับ แล้วก็ในฐานะคนญี่ปุ่นเองเนี่ยมองว่าจัดงานต่อเนื่องมา สิบ ปีนะครับโอ้โหมันก็ยิ่งเอ่อทำให้เพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ
อยากทราบว่า moment แรกที่แบบว่าได้รู้ว่าจะมาเจอกับแฟนๆชาวไทยรู้สึกยังไงบ้าง
あの今回ですね、まあ、あのしばらくあのタイにあの来てないんですけれども、あの今回、まあ、来れるようになったっていうその瞬間のお気持ち、ちょっとあのあの教えていただけますでしょうか。
はい、あの、もともとすごく好きなね、国なので、プライベートでも来させてもらってたんですけど、まあ、コロナのね、影響であったりとか、なかなかその、うん、来れる状況ではなかったんですけど、えー、今回また戻って来れること、そしてそれがね、こういった JAPAN EXPO じゅっしゅうねんという素晴らしいタイミングで、またパフォーマンスもさせていただけるということで、非常に、うん、嬉しかったです。
ก็เนื่องด้วยหลายเหตุหลายประการจริงๆเนี่ยคุณคาเมะเนี่ยนะครับก็ชอบประเทศไทยมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะในช่วงโควิดก็เลยมีเหตุหลายอย่างเลยไม่ได้มานะครับแต่พอครั้งนี้เนี่ยพอได้ทราบว่ามาก็จะได้มางาน สิบ ปี Japan Expo Thailand ก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็เอ่อในได้มาร่วมรวมไปถึงได้มาร่วมแสดงด้วยนะครับอันนี้ก็ยิ่งดีใจมากๆเช่นกันครับ
พูดถึงการแสดงในวันนี้ร่วมกับวงออร์เคสตราด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำของแฟนๆด้วยอันนี้คือตั้งใจเลือกมาเพื่อแฟนๆชาวไทย
あのえっとですね、まあ、今回、まあ、あの、タイの有名なオーケストラ、バンドと一緒に、それから有名な曲、まあ、あの、何ですかな、ファンのために、あの、えっと、亀さんは選んだでしょうか、このにきょくで。เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เข้าไม่เข้า
น่ารักมากเลยเนาะ
そうですね、あの、まあ、今回その JAPAN EXPO を主催されている、あー、方々と一緒に何をこう歌うことが、えー、タイの皆さんが喜んでくださるかなっていうところでいろいろお話をさせてもらって、えー、で今回、えー、素晴らしい環境の中、うん、スペシャルアミーゴ、そしてキズナ、まあ、最後にね、カトゥーンのグループの曲は、これはあ予定には入っていませんでしたけれど、あの、アカペラでちょっとワンフレーズ
うん。
歌うことができたので、すごく良かったなというふうに思います。
ก็คือต้องบอกว่าดีใจมากๆเลย คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ใช้อันเนี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ได้เลือกอันนี้มาแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะการได้เห็นแบบแฟนๆ react จากข้างล่างบนเวทีเป็นยังไงบ้าง
あの、皆さんからのフィードバックっていうか、もう皆さん、もう、あの、何ですかね、爽やかな、えっと、まあ、大声で、まあ、あの、応援して、あの、くれて、その、あの、気持ちっていうか、まあ、ちょっと感想を教えていただけますでしょうか。
そうですね、あの、僕自身が、あの、声をね、発する前にその音楽、まあ、特に絆の楽曲がね、イントロ、てねねんって流れた瞬間、わーってこうなってくれたのはすごく嬉しかったです。あの楽曲に関しては僕がじゅうはっさいの時ですかね。
อ๋อ じゅうはっさい。
もう気づけばにじゅうねんまえですけど、
うん。うん。
初めて作詞した楽、作詞を
うん。
担当した楽曲でもあって、で、その当時出ていたドラマというのも思い出ありますし、その作品が結構各国、タイももちろんそうですけど、アジアに行くと皆さんお話してくださるので、そういった、うん、僕にとってのスペシャルな楽曲が今もなお皆さんに喜んでもらえるというのはすごく嬉しいです。
あの当時あのこの、あの曲の、あの歌詞もあの作ったっていう書いたということで、あじゅうはっさい頃の
はい。そうですね。
あだったですね。คือเพลงที่เลือกมาร้องนะครับต้องจริงๆต้องย้อนไปเมื่อตอนอายุ สิบแปด เลยนะครับ สิบแป ตอนอายุ สิบแปด เลย แล้วก็เพลงนี้ตอนนั้นนะครับคุณคาเมะเนี่ยเป็นรับหน้าที่เป็นผู้แต่งเนื้อเนื้อร้องด้วยนะครับอืมก็เลยได้ได้กลับมามีโอกาสเอาเพลงนี้มาร้องนะครับ แล้วก็มีได้พูดถึงแล้วก็อีก moment หนึ่งที่รู้สึกประทับใจเลยก็คือว่าพอตอนที่เมื่อกี้ที่คุณคุณคาเมะทำดนตรีขึ้นมานิดหนึ่งตรงจังหวะนั้นอ่ะแล้วเพลงแฟนเพลงโอ้โหกรี๊ดขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้โหแบบตรงนั้นน่ะรู้สึกเอ่อตื้นตันประทับใจมากเลยนะครับ
อันนั้นนี่คือแบบเซอร์ไพรส์สดๆเลยไหมคะที่บอกว่าเขาจะร้องให้
とまあ、とてもあのサプライズっていう、まあ、サプライズあのだったんですよね。もう皆さんがわーっとあのその瞬間で。
はい。あ、今日ですか？
うん、はい、です。
そうですね。あの楽曲は何を歌うということは基本的には発表していなかったので、
うんうん。
はい。喜んでもらえたのであれば嬉しいですね。
คือตอนที่เอ่อก่อนที่จะมาแสดงครับ เพราะเราไม่ได้มีประกาศเลยล่วงหน้าว่าจะเอาเพลงไหนมาร้องถูกไหมครับเนาะก็แล้วแต่ก็ก็คิดว่าแล้วทุกคนได้ฟังได้มีโอกาสฟังแล้วก็ดีใจได้สนุกด้วยกันเนี่ยก็ดีใจมากครับ
เห็นว่ามีโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้ด้วยใช่ไหมคะโปรเจกต์วันเกิด
ああ、まあ、あの、お誕生日のプロジェクト、まあ、あの、ファンの皆さんも、まあ、作ってくれたんですね。
うん。いや、すごく驚きました。
อืมอันนี้อันนี้เอ่อประทับใจนะโอโดโรคุก็คือแบบตื่นเต้นรู้สึกว่าอุ้ยแปลกใจนะทำอย่างนี้นะครับอืม
すごく嬉しかった。
ดีใจมากครับ
สิ่งที่ happy ที่สุดในการมาครั้งนี้คืออะไร
今回最もあの、まあ、あのタイに来てて最も良かった点って何でしょうか？
まあ、本当に、えーまあ、昨日も、えーたくさんのメディアの
うん。
方たちに取材をしていただいて、で、今日もね、これだけ本当にたくさんの方たちの前で、あのーまあ、こうインタビューをさせていただいたり、またステージに上がってね、あの、多くの方たちの前でパフォーマンスできていること、まあ、何より、まあ、遊びにプライベートで来ることも大好きですけど、お仕事でこれだけたくさんの方たちとつながれるというのは、タイの皆さんとつながれるというのはすごく幸せなことだなというふうに感じていますし、まあ、明日、またアワードでの、あの、登壇もね、ありますけれど、まあ、今回をきっかけにさらにタイの皆さんと深い、いい関係になれたらいいなというふうに感じています。
คือคุณคาเมะนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างขอย้อนย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเดินสายเยี่ยมพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่มาในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมาเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าในถ้าเป็น private เนี่ยก็อยากมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือการได้มาประเทศไทยเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นแล้วก็หมายถึงตัวคุณคาเมะเองนะครับแล้วก็เอ่อยังวันนี้ยังไม่ได้จบแค่เฉพาะวันนี้นะครับว่าพรุ่งนี้ในงาน award นะครับงานรับรางวัลเนี่ยคุณคาเมะก็จะมาร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังไงฝากทุกคนมาติดตามกันได้อีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ด้วยนะครับที่งาน Japan Expo Thailand ครับ
อยากทราบถึง feel ครั้งก่อนที่เขามากับครั้งนี้ค่ะมีความแตกต่างกันยังไงหรือมี vibe ใหม่ๆยังไงของแฟนๆของคนคนไทยบ้าง
คนไทยใช่ไหมครับว่าแตกต่างอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมまあ前回いらっしゃった時とあの今回のまああのファンドのえーとまあ、雰囲気とか、まあ、そういう何か違いがありますかね、前回と今回は。
ใช่ ใช่ใช่
うん、そうですね。あの、このようなステージという形で立たせてもらうのはもう本当にものすごく久しぶりなので、それで言うともうにせんにねんのパタヤ
あ、にせんにねんのパタヤの時。
の時の印象がやはりステージっていうのは
うん。
あったので、まあ、そういった意味では、うん、皆さんのその熱気というのは変わらず、
うん。
それからにじゅうねん経ってもこうやっていただけるというのはすごく幸せなことだなと思いますし、なかなかパフォーマンスをね、しにタイにこれまで来れなかったっていうのはね、本当に、うん、自分にとってはこう、もったいないことしてるなっていうか、もっともっと、あの、たくさんたくさんこれを、こういう時間を作りたかったなって
うん。うん、もっと、もっと、あの、うん。
いうのを改めて思いましたけど、これから、
これからですね。
はい、この反省を生かして、<laughs> たくさんタイで、あの、歌って踊りたいなと思います。
うん。はい。คุณคาเมะบอกว่าถ้าพูดถึงแฟนๆชาวไทยเนี่ยจริงๆก็อบอุ่นเหมือนเดิมแต่จริงๆต้องย้อนไปนิดนึงว่าการมาไทยไทยครั้งก่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มาขึ้นแสดงก็คือมาเป็นทั้ง private อันนี้ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับก็คืออันนี้คุณคาเมะไม่ได้พูดแต่ว่าพูดเสริมนิดนึงเพื่อเพื่อความเข้าใจให้ตรงกันก็คือมาเป็น private แล้วก็มางานอื่นๆที่แบบถ่ายทงถ่ายทำอะไรเงี้ยครับแต่การขึ้นแสดงเนี่ยต้องย้อนไปนู่นเลยปี สองพันสอง ที่พัทยา Music Fest เลยนู่นเลยสมัยนู้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันอันแฟนๆเนี่ยอบอุ่นเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็คุณคาเมะเองรู้สึกว่าโอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเสียดายเนาะแอบเสียดายเหมือนกันน่าจะมาบ่อยกว่านี้น่าจะมาแสดงน่าจะมาระบ่อยกว่านี้แต่บอกทุกคนบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาแสดงมา ให้ทุกคนเนี่ยได้พบได้เจอกันมากขึ้นนะครับ
พูดถึงที่มีโอกาสมาไทยเห็นบอกว่าอยากจะมาร่วมงานอยากมาทำซีรีส์หรืออยากทำงานอะไรในประเทศไทยบ้าง
もしあの機会があれば、まあ、タイで何をしたいんですか？例えば、まあ、あのどなた、まあ、アーティストのコラボなどとか、まあ、ドラマとか映画などなど、あの、まあ、コンサートの、まあ、まあ、まあ、何か、まあ、やりたいことってありますか？
まあでも今回のように、やはりその、あー、自分のね、楽曲でパフォーマンスをさせていただけるっていう、すごく幸せなことですし、まあ、こっちにタイに来て、またライブもね、やりたいなと思いましたし、また僕自身としては近年、えー、俳優業、芝居ですね、えー、力を入れて頑張ってる部分もあるので、映画なり、ドラマなりで、えー、お話をいただけるのであれば、はい、あの、ぜひ参加させていただきたいなと思いますし、またこちらのアーティストの方との何かそういうスペシャルなコラボというのもできるのであればね、はい、やっていけたらいいなと思っております。
ก็ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการที่เอาเพลงของตัวเองเนี่ยได้มีเอาเอามาโอกาสมีโอกาสเอามาร้องนะครับก็ดีใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เองนะครับนอกจากในเรื่องของอ่ะเพลงงานเพลงต่างๆที่ทำอยู่แล้วเนี่ยคุณคาเมะยังเป็นนักแสดงด้วยทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับเป็นนักแสดงแล้วก็เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อซีเอ่อซีรีส์นะครับทีวีซีรีส์ต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นะครับหรือว่าอาจจะไปเป็น collab กับ artist ชาวไทยท่านใดท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยินดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยช่วยแนะนำให้กับคุณคาเมะได้เลยนะครับสามารถแนะนำได้เลย
あとこれなんだっけ、何ですか、
หมูเด้ง
人気な動物。
อ่าหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
空じゃない。これ。
หมูเด้งหมูเด้งですよね。ヒッポポですよね。
あ、ヒポポ、ヒポポ。
ヒッポポあ、หมู
ヒ
เด้งหมูเด้ง
ヒポポとも何かコラボできたら嬉しいです。
เออเออ อยาก collab กับหมูเด้งนะครับ
カメとヒ
ครับเออก็คือผมเป็นฮิปโปโปนะคาเมะกับฮิปโปโปนะเออน่าจะได้อยู่นะหมูเด้งเนี่ยเริ่มเริ่มไปซ้อมมาตอนแรกไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักนะครับもうだいぶあのหมูเด้งのことをよくあの知るようになりましたね。面白いですね。
ヒポポ。
ヒポポนะครับก็หมูเด้งเนาะหมูเด้งของเรารู้จักจะไหนですけどね。
うん、歌じゃないですね。
อ่ะถ้ามีโอกาสอยากลองทำอะไรกับหมูเด้งคะร้องเพลง
あの歌を歌いますか、หมูเด้งと一緒に。
あ、ぜひぜひ、
อยากครับอยากร้องเพลงครับอยากร้องเพลงกับหมูเด้ง
チャンスがあれば。Japanese version を。
เออเป็น Japanese version นะ
อ่ะ
ครับ
ไม่นอกจากนี้ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้แบบทำเขาเรียกอะไรมีงานต่างๆค่ะอยากจะถ่ายทอดวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรมาให้แบบชาวไทยได้แบบว่าแลกเปลี่ยนกันบ้าง
ครับ あのもし機会があれば先ほど、まあ、あのコラボとか映画などとか、まあ、そういうことも話あ、まあ、できるようになったら、あのタイの皆さんに何を伝えたいんですか？まあ、日本のこと、タイの皆さんに何を伝えたいことはありますか？
うん。伝えたい。そうですね。あの、これが伝えたいということ、
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน หก กไก่วแหวน เก้าเก้าสองเก้า กรุณาติดต่อที่ของท่านตำรวจค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน หก กไก่วแหวน เก้าเก้าสองเก้า ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน หก กไก่วแหวน เก้าเก้าสองเก้า กรุณาติดต่อที่ของท่านตำรวจค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นคนอารมณ์ดีมากเลยเนาะอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
まあ、あの、
伝えたいこと伝えたいことってですね。
伝えたい、うん、ということというよりは、やはりその、今このタイで行われているあのエンターテインメントっていうのは非常に、えーレベルも高いな、質がいいなというふうにも感じていますし、そういった中で音楽であったり、タイの、あの映像作品という、えーこちらのカルチャーに触れてみたいなという興味が非常にあるので、まあ、その中で、まあ、自分ができること、まあ、何を、うん、できるようにしていけばいいのかというのが、より深くなんか見えてきたらいいなというふうに思いました。
คือแทนเอ่อคุณคาเมะตอบว่านะครับคือแทนที่เราจะบอกว่าพูดถึงว่าเอ๊ะจะต้องมาสื่อหรือว่าส่งสารอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับแต่จริงๆบอกว่าในอย่างในวงการบันเทิงของเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นวงการบันเทิงที่แบบเขาเรียกอะไรมีคุณภาพอ่าใช้คำนี้มามีมีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะสัมผัสถึงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็อยากจะเรียนรู้หรือว่ามาสัมผัสวัฒนธรรมให้มากขึ้นมากกว่าในในประเด็นนี้มากกว่านะครับทำนองนี้เนาะ
มีวัฒนธรรมไทยแบบไหนที่คุณคาเมชอบบ้างคะ
あのタイの文化って、えっと、もっとあの知りたいところってありますか？
そうですね。エンターテインメントの世界は、やはりその、深くね、こうまだ、あの、一緒に、
โอเคค่ะ
そういった環境の中でお仕事はしたことないので、そこはすごく興味が、
うん。そのエンターテインメント業界のまあ文化っていうかそうですね。
はい、ありますね。
うん。
はい。
ก็จริงๆนะครับถ้าพูดถึงง่ายๆเลยก็คือว่าอย่างคุณคาเมะบอกว่าอย่างอันดับแรกเลยเนี่ยก็คืออย่างในวัฒนคำวัฒนธรรมของในวงการบันเทิงของเราเนี่ยเนื่องเนื่องจากคุณคาเมะยังไม่เคยร่วมงานกับทางวงการบันเทิงของไทยเราอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมของวงการบันเทิงไทยบ้านเราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนี้เลย
あとは、あの、いつもね、来させてもらうときはホテルに滞在するんですけれど、なんかこう、一般的な生活といいますか、
まあホームステイみたいな感じ
うん、ホームステイみたいな、タイのリアルなこの生活スタイル、生活というのを、うん、
やりたい
一度経験してみたいなと思います。
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมาทีไรก็พักโรงแรมตลอดเลยนะครับคุณเอ่อคาเมะก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยอยากมาลองแบบอยู่แบบโฮมสเตย์แบบอยู่แบบคนไทยอ่ะที่คนไทยอยู่จริงนะครับว่าเอ๊ะเขาจะอยู่กันแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมาลองนะครับ
誰か、あの、お家に泊めてくださる方いたら、こ、こちらまで、
เนี่ย อืม
こ、こちらまでおご応募ください。
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับนำเสนอบ้านนะครับให้คุณให้คุณคาเมะไปพักนะช่วยช่วยส่งคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใต้ภาพนี้นะครับในทุกสื่อเลยนะครับเนี่ยนะช่วยดูทุกสื่อเลยนะครับ
K、K、K アンダーバー亀梨アンダーバー
บ้านหนูไหมคะโอเคเราไปบ้านหนูไหมคะ
インスタグラム。
บอกเขาไปบ้านหนูไหมคะ
โอ้たくさんいますね。
เออไปบ้านหนูไหมครับ
じゃあ、インスタグラムにあの、ぜひぜひ。
หรือจะไปคอมเมนต์ที่ Instagram ของคุณคาเมนาชิก็ได้นะครับอ่าเป็นคอมเมนต์หน่อยว่าเอ้ยขอสมัครนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคาเมนาชิ あのインスタグラムコメントね。
อยู่บ้านหนูค่ะไกลสุดคืออยู่บ้านหนูค่ะ
เอาทะเบียนบ้านไปเลย
โอเค
うん。
ให้พี่อยากให้พูดภาษาไทยนิดนึง
ちょっとさ最後にあのちょっとあのタイ語でまあ一言でもちょっとあの簡単に
はい。
言っていただけますでしょうか。
えー、สวัสดีครับผมคาซึยะ 亀梨ครับ えー、さっきなんだっけ。
เมื่อเมื่อตะกี้แฟนสอนอะไร
シースだ。
ชีเสิร์ฟ
シースー、ラックンครับ
อ่า
โอเคไหม
โอเคนะครับ
ฟินไหมฟินไหมโอเค
シーサーが忘れちゃう。
ซีเสิร์ฟซีเสิร์ฟซีเสิร์ฟ
シーサー。
อ่าถ่ายรูป
ซีเสิร์ฟ
insert กันจ้าเด็กๆเออ insert กัน
カメさん、はい。
เอ อ
シーサー。
ก็ใครยกมือนะที่ทีละคน โอเคตะตูมเริ่มจากตรงนี้นะให้เริ่มจากตรงนี้เลย
ได้ป่ะ
จะอ่ะ
あ、すみません。そしたら、えっと、あの、目線、目線は、あの、こっか、こっから、こ、うん、まあ、まあ、ยืนไหมครับ ยืนเนาะ นั่งนั่งเนาะ 座
นั่งสวยกว่านั่งสวย
座座ったままが、あの、あの、か、あ、
はい。
อันนี้ค่ะทีละทีละนะไปไปไป step เลยนะคะหนึ่งสอง
なんですかね。照明が綺麗です。あの、右